น็อกไม่น็อก
ท่าน
สุดท้ายใค
อย่า
รน็อกใครครับดู
เพิ่งหันหน้าไปทางไหนครับมาดูตรงนี้ โอกาสนับน็อกมีทุกวินาทีครับ
แข่งเนียนๆ คนละทีครับ ใครจะแน่นกว่าใครดูสลับขาหลอกแล้ว โอ้ย
โอ้ยจังหวะสอง
สองแรงบวก ดังตุ๊บ ส่งท้ายด้วยแข้งขวาแล้วครับธงชัย เก็บความระทมในหัวใจมาหลายเวลาวันนี้ ถึงเวลาชำระแค้นแล้ว จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ครับ
นี่ครับชิงไหวชิงพริบก็ว่าใครสายตาดีกว่ากัน นี่ครับฝีมือไม่หนีก็ด้วยครับ
แสนดีบอกถ้าไม่เก่งจริงไม่ชื่อแสนดีหรอกนะ
โอ้ยครับแข้งขวาเจาะเลย พับนอกโอ้ยครับ ซ้ายมา
แสนดีกำลังสวมวิญญาณเป็นแสนโหดหรือเปล่า
แสนดี
โอ้ย
โอ้ยแข้งขวาของยอดธงชัยแสนดีออกแข้งขวาบ้าง
มา กลัว ชิงไหวชิงพริบ หมัดแรกแข้ง แข้งมันยาวกว่าแล้วครับ ตุยลำตัวโอ้ย พี่แน่แค่ไหนกล้าต่อยลำตัวน้อง ตบสั่งสอนซะมั่ง เดินเข้าหาคือแสนดีครับ ตวัดขึ้นก้านคอติดบางต้นแขน ยังเจาะไม่เข้าครับ
โอ้โหครับ ต้องไปสนใจเรื่อง
บนเวทีนะใครเก่งกว่าใครวันนี้เดี๋ยวรู้ ยอดธงชัยแสนดี
เคยแก้เกมกันมาแล้ว เดินอย่างไรถึงจะกินสองกินสามตกเข้าฮอตอ่านเกมกันแล้วครับ โอ้ยครับ จังหวะแย่งชิงครับ
น้องสาว
โอ้ย
ชิงไหวชิงพริบ
เอารับทิปกับผอ.ทางหลวงหน่อยเร็ว แล้วก็เจ๊หนูโคราชครับขอบคุณครับ
โอ้ยครับเหลี่ยม
อ้าวโอ้ย
นี่ครับฉายาจอมเหลี่ยมครับ
เอาเหลี่ยมมาใช้ไม่ได้เกรงใจรุ่นพี่แล้วครับแสนดี โอ้ย
โอ้ยครับทันกันเหลือเกินครับ ถีบซ้ายลำตัวทีหนึ่งยอดธงชัยแสน
ยังต้อนไม่จนกระดานแล้วครับ เข้าขวาใน แจกใจกันแจกใจกัน มาสู้กันในเกมนี่
ทีมงานปลุกเสกพบมุมผู้บรรยาย
อาวุธเริ่มทีแล้วครับ บวกหมัด
ยก3อยู่นะครับยก3อยู่
ไม่เป็นเป้านิ่งแล้วครับแสนดี ก็นายก็รวบเก็บอาวุธ สามหมัด1-2ก็ยัง ไม่ทัน
ก้าวแดง น้ำเงินแสนดี บุญลืออะไหล่ยนต์ครับ โอ้โห ครับ กรรมการแกะมาก่อน
โอ้โห
เอาแล้วครับโมโหแล้วครับอย่างนี้
ยังไม่หายเอียงเลยครับ
ยอดธงชัยนี่บอกว่าคนไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
โอ้โห จังหวะพลาดโดนศอก
ถ้าเจ็บแล้วนี่โมโหทันทีครับยอดธงชัย
นาทีทองครับ นาทีทองครับโอ้โห
ยอดธงชัยนี่ผมบอกแล้วว่าคนไม่คือเขา
จังหวะ
เอา
นั้นโดนศอกอย่างนี้นะครับ
โอ้ ยโอ้
โอ้
ย
ย
นี่ครับ
อุ
พลิก้ ถล่มทลายเลยครับโอ้ยศอกผมบอกแล้วว่าศอกนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ย
โอ
ด้านต้น้ ตั้งแต่ต้นยกพลาดไปโดนศอกยังตั้งสติไม่ได้นะครับ
โอ้โหครับ
ประคองตัวสุดท้ายจบครับเกมจบ
ยอดธงชัยนี่จอมศอกไร้กาจ